ปัญหาไก่ไข่จิกกันตายลากไส้ออกมากินนะครับ หรือจิกอาหารหกหล่นเสียหายนะทำขาดทุนยับเลยนะครับ วิธีนี้แก้โดยการตัดปากไก่ทิ้งตั้งแต่ไก่อายุ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ โดยวิธีการตัดนะครับ ก็หัวลูกไก่นะครับ ก็ให้ใช้มือนะครับ ประคองไว้นะครับ แล้วตัวไก่อยู่ในอุ้งมือแล้วนะครับ อีกมือเนี่ยประคองด้านล่างนะครับ เครื่องตัดปากไก่เนี่ยมันจะมีรูนะครับสำหรับตัดปากนะครับ เราเลือกรูที่เหมาะสมนะครับ แล้วเอาปากไก่แหย่เข้าไปนะครับ มันจะมีตัวกดนะครับ ก็จะตัดปากไก่ไปนะครับ โดยใบมีดที่กดเนี่ยมันจะเป็นใบมีดที่ ทำอุณหภูมิที่ร้อนจนเหล็กแดงนะครับ ตัวเหล็กแดงเนี่ยครับเวลาเราตัดไปไปเนี่ยครับ เราต้องจี้ค้างไว้สัก สองสาม วินาทีนะครับ เพื่อให้ ปากไก่เนี่ยมันสัมผัสความร้อนและระงับ ไม่ให้เลือดไหลนะครับระยะการตัดนะครับประมาณ หนึ่งในสามของปากไก่นะครับ หรือว่าจะงอยปากนะครับ การตัดปากเนี่ยต้องใช้ความปราณีตมากนะครับ ถ้าตัดไม่ดีนะครับ ไก่ก็จะจิกอาหารได้ลำบากกินน้ำลำบากนะครับ แล้วก็เป็นผลให้การให้ผลผลิตให้ไข่เนี่ยไม่ดีตามไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการตัดปากไก่ต้องทำอย่างปราณีตและรอบคอบนะครับ นอกจากเราจะได้ประโยชน์ไก่ไม่จิกกันแล้วไก่ก็จะ สามารถกินอาหารได้อย่างสม่ำเสมอและได้มากพอนะครับ แล้วก็ไม่ทำอาหารหกด้วยนะครับ การตัดปากไก่ที่ดีจะช่วยให้ไก่ให้ผลผลิตที่ดี ให้ไข่ที่ดี ให้ไข่ได้มากอย่างที่เราต้องการตามมาตรฐานสายพันธุ์หรือสูงกว่ามาตรฐานสายพันธุ์เลยทีเดียวเลยนะครับ และนี่คือสิบทิปเทคนิคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการตัดปากไก่นะครับ ที่พ่อเลี้ยงมาฝากกันนะครับ เอาไปลองใช้ลองทำกันดูนะครับ เพื่อแก้ปัญหาที่เราเจอกันและหลายๆคนเจอกันนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ